ดูเมล็ดที่เราเพาะไว้เมื่อคืน งอกแล้ว คือเดี๋ยวนี้ก็พองอกแล้วก็พี่สโนว์ก็จะเอาลงเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขายืดอีกยืดแล้วเสียเวลาเสียเวลาเสียของเสียดายด้วยจะทิ้งก็เสียดายนี่ เอาลงได้เลย ฝั่งไหนล่ะ เอ้า อ๋ออยู่นี่ หัวเขาหลุดไม่เป็นไรนะคะ มองเห็นไหมอะ แล้วก็เอานิ้วแหวกแล้วก็ใส่ในนี้ เอารากลงไปเอาหัวขึ้นนะคะ ให้หัวโผล่มาเป็นตออย่างนี้นิดนึง อันนี้คือช่วงใบนะคะ อย่าเอาจมลงไปนะ ถ้าจมลงไปแล้วเขาจะเน่า อันนี้ยาวมาก อันนี้แสดงว่างอกตั้งแต่วันก่อนแล้วพี่สโนไม่เห็น เราก็เอารากยัดลงไปเลยค่ะ เขาจะได้ไม่ยืดนะ ให้โผล่ขึ้นมาแค่นี้ เดี๋ยวเน่า เดี๋ยวก็ดูนะคะว่าเขาจะยืดไหม เอารากลงไปให้เยอะที่สุด ถ้าเขายืดทิ้งไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียดาย พอเขาเริ่มโตมีใบมีอะไรแบบงามๆแล้วว่าเราก็รู้สึกเสียดายไม่อยากทิ้ง แล้วพอทำปลูกเขาโตไปแล้วเขาก็ ไม่งาม ไม่งามแค่แกนเปลืองพื้นที่ นี่2 วันเองอะยาวมาก2 วัน2 คืน โอ้ยยาวมากเลยอะ ที่จริงต้องเอาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เมื่อวานพี่สโนดูมันยังไม่ยาวน่าจะเป็นวันนี้แหละเพิ่งจะยาววันนี้แหละเพราะตอนนี้ประมาณตี 5น่าจะเอาลงได้ประมาณเอาลงฟองน้ำได้ประมาณสักเมื่อตอนเย็นนะ อันนี้มันตี 5มันกลายไปเป็นอีกวันหนึ่งแล้วดูสิยาวแล้วอะ เนี่ย พอพี่สโนดูเมื่อวานยังไม่ยาวขนาดนี้ แล้ววันนี้พี่สโนไม่ได้ดูแสดงว่ายาวกำลังดีแล้วนะเมื่อกลางวัน เมื่อเย็นอะ เมื่อเย็นน่าจะยาวกำลังดี ควรจะต้องเอาลงตั้งแต่1 วัน 1 คืนกับ1 วัน ควรจะต้องเอามาลง อันนี้เท่ากับ2 คืน2 คืน2 วัน ใช่ไหม2 คืน2 วัน อันนี้ยัง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กัน ก็จับเขาแยกออกจากกันนะคะเวลาเขารากเขาโผล่แล้วเขาจะไปเกี่ยวกัน เดี๋ยวเละอันนี้เราก็ วาง อันนี้รอพรุ่งนี้ เม็ดนี้เหมือนฝ่อไม่น่าจะขึ้นหรอก เม็ดที่ฝ่อๆก็คือเม็ดที่เสีย ไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็ปิดไว้ แล้วก็เอาหนังยางมัด มาดูกันพรุ่งนี้ นี่ก็ไปตากแดดได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะยืดนะ ได้กี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เก้าต้น วันนี้ได้เก้าต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่าได้เท่าไหร่ อันนี้กว่าจะโตข้างนอกก็ทานได้แล้ว อันนี้ก็ไล่ไล่ไล่โตไปเรื่อยๆนะคะ ไล่โตกันไปเรื่อยๆ พอดีทาน ไม่ได้โตพร้อมกัน เพราะว่าผักส่วนมากเขาไม่ได้โตพร้อมกันหรอก ต้นนี้สมบูรณ์ ต้นนั้นเล็ก ต้นนี้เหมือนเราเลี้ยงสัตว์อะ ตัวนี้เลี้ยงเหมือนกันให้กินเหมือนกัน แต่บางตัวโตกว่า บางตัวก็โตช้า ไปวางไว้ข้างนอกได้เลย